สำรองข้อมูลกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาล้าง iPhone ล้างเครื่อง iPhone ให้เหมือนกับซื้อมาใหม่ๆเลยทีเดียว วิธีการเป็นยังไง ติดตามได้เลยครับ เริ่มต้นเข้าไปที่ Setting จากนั้นเลื่อนมาที่ General จากนั้นเลื่อนไปล่างสุดเลย Reset เราจะล้างเครื่องไม่ให้เหลืออะไรเลยนะครับ ก็ต้องเลือกตัวที่ 2 Erase all content and setting ก็คือลบข้อมูลต่างๆนะครับ และลบการตั้งค่า เขาก็จะเตือนเรานะครับว่า Backup then erase ก็คือให้เราสำรองข้อมูลก่อนแล้วค่อยลบ แต่ว่าในที่นี้เราสำรองกันเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว Erase now จากนั้นก็ให้ใส่ passcode ของเครื่องนะครับใส่เข้าไปเลย เมื่อใส่เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาว่า erase iPhone กดที่ erase iPhone เขาก็จะย้ำเราอีกครั้งหนึ่งว่าแน่ใจนะว่าจะลบ เพราะถ้าลบแล้วจะแก้คืนไม่ได้เลย มั่นใจแล้วก็กด erase อีกครั้ง แล้วเครื่องก็จะดับไปและขึ้นเป็นโลโก้ Apple รอการล้างเครื่องอีกครั้งหนึ่ง กดเลยครับ ช่วงนี้เรากำลังรอกันอยู่นะครับ อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งตอนนี้มาแล้วนะครับ ตอนนี้เขาบอกให้เรากดปุ่ม Home นะครับ กดเลยครับ จากนั้นเลือกภาษานะครับ ภาษาไทย เลือกประเทศนะครับ ก็ประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นอย่างรวดเร็วนะครับ หรือว่าตั้งค่าตัวเองนะครับก็กดไปเลยตั้งค่าตัวเอง จากนั้นก็เลือกใส่รหัส Wi-Fi นะครับ ถ้ามีนะครับ หลังจากใส่รหัส Wi-Fi แล้วนะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่ง ข้อมูลและความเป็นส่วนตัวนะครับดำเนินการต่อ อันนี้เครื่องของผมนะครับ iPhone SE เขาให้ตั้ง Touch ID ผมตั้งภายหลังแล้วกันนะครับ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณไม่ต้องการใช้ Touch ID ผมเลือกเป็นไม่ใช้ก่อนนะครับ สร้างรหัสผ่าน 6 ตัวนะครับ passcode ของเครื่องนะครับ หลังจากใส่ passcode เสร็จแล้วนะครับ app และข้อมูล ก็คือ จะมีให้เราเลือกว่า กู้คืนข้อมูลสำรองจาก iCloud นะครับ หรือว่ากู้คืนจาก Mac หรือ PC ถ่ายโอนโดยตรงจาก iPhone ย้ายข้อมูลมาจาก Android หรือไม่ถ่ายโอน app และข้อมูล อันนี้ผมขอเลือกไม่ถ่ายโอน app และข้อมูลก่อนนะครับ จากนั้นให้เราใส่ Apple ID เข้าไป ตรงนี้ ใส่ Apple ID เลยนะครับ หลังจากใส่ Apple ID เสร็จแล้วนะครับ อัปเกรดความปลอดภัยนะครับดำเนินการต่อ จากนั้นเขาก็จะ ให้เราใช้หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ในการยืนยันตัวตนดำเนินการต่อ จากนั้นรอสักครู่นะครับ กำหนดเงื่อนไขนะครับ เลื่อนอ่านไปจนจบแล้วก็ยอมรับนะครับ ถึงตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง การตั้งค่าแบบด่วนนะครับดำเนินการต่อ อัปเดต iPhone ของคุณอยู่เสมอนะครับดำเนินการต่อ พวงกุญแจ iCloud เป็นการเก็บรักษารหัสผ่านนะครับ และข้อมูลบัตรเครดิตที่ปลอดภัยนะครับดำเนินการต่อ Siri นะครับ ก็ดำเนินการต่อ
พูดว่าหวัดดี สิริไปที่ iPhone ของคุณ
อันนี้เดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนนะครับ
พูดว่าหวัดดี สิริไปที่ iPhone ของคุณ
หวัดดี Siri
พูดว่าหวัดดี สิริ ส่งข้อความ
หวัดดี Siri ส่งข้อความ
พูดว่าหวัดดี สิริ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
หวัดดี Siri วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
พูดว่าหวัดดี สิริ ตั้งเวลา นับถอยหลัง3 นาที
หวัดดี Siri ตั้งเวลานับถอยหลัง 3 นาที
สุดท้ายพูดว่าหวัดดี สิริ เปิดเพลง
หวัดดี Siri เปิดเพลง
หวัดดีสิริ พร้อมแล้ว
กว่าจะพร้อมนะครับ ดำเนินการต่อแล้วก็ปรับปรุง Siri และการป้อนตามคำบอกนะครับ ก็แชร์ เวลาหน้าจอนะครับ อันนี้ดีนะครับ จะได้รู้ว่า ในแต่ละวันนะครับ หรือในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเรา ใช้ iPhone มากน้อยแค่ไหนนะครับ การวิเคราะห์ app นะครับ ก็แชร์กับนักพัฒนานะครับ การเลือกรูปแบบนะครับ อันนี้ก็คือการเลือก Dark Mode นะครับ ผมเลือกสว่างก่อนแล้วกันนะครับดำเนินการต่อ ยินดีต้อนรับสู่ iPhone เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ iPhone เครื่องนี้ ใหม่กิ้งเลย ตอนนี้เราก็จะได้ iPhone เครื่องใหม่เอี่ยมมาอยู่กับเราแล้ว พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของเรา ถูกใช้ไปเพียง 6.7 จิกะไบต์ ก็จะเป็นพวก application ของระบบนั่นเอง น้อยมากอื่นๆ เพราะว่าตอนที่เราคืนค่าเมื่อกี้เราเลือกที่จะไม่โหลดอะไรกลับมาเลย ก็คือเหมือนเป็นเครื่องใหม่เลย แล้วเราค่อยไปจัดเรียงหน้าตา หรือโหลด application กลับคืนมา ภายหลังก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการล้างเครื่อง iPhone เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับ สำหรับในคลิปต่อๆไป เราจะทำอะไรกันนั้น อย่าลืมคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ